ครับ สวัสดีครับ ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมที่ตลาดน้ำวัดดอนหวาย จังหวัดนครปฐม อำเภอนครชัยศรีนะครับ เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองห้าหกแปด นะครับ ก็คิดว่าหลายๆท่านหลายๆคนก็คงจะเคยไปเที่ยวแล้วนะครับ ที่ตลาดน้ำวัดดอนหวาย ครับก่อนจะไปก็จะมีภาพมาให้ชมนะครับ ภาพข้างบนก็จะเป็นภาพที่ไปไหว้พระ ปิดทองลูกนิมิตนะครับ แล้วก็ไป ทำบุญลงทานที่โรงทาน โรงเจนะครับแถวๆวัดงิ้วลายนะครับผม
สวัสดีครับเตย YouTube พาเที่ยวชมวันนี้ก็พามาเที่ยวชมตลาดน้ำวัดดอนหวาย
ก็ เนี่ย ในบริเวณนี้ก็จะเป็นของ อที่ ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับ
วันปิยมหาราชนะครับของกินเยอะนะฮะตลาดน้ำวัดดอนหวาย
ก็เป็นภาพมาให้ชม นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามครับ
เสื้อผ้าก็ขายเยอะอันนี้ของกินเต็มโอ้
ช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมขอบคุณครับ
หกสิบ ยี่สิบ เบิ้ลเนี่ย โอ้ยหมาก นี่นี่หมากดู นี่หมาก มีหมากมีพลู พลูเหลืองพลูเขียวถุงละ อ๋อ หมาก เออนี่ไง หมากอ่อนลูกละหนึ่งบาท เดี๋ยวค่อยมา ใช่ก็นี่แหละ นี่แหละลูกละหนึ่งบาทเดี๋ยวค่อย ครับ เออไปเอานี้เดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
พี่ดูได้นะ
กลับกลับเดี๋ยวมา
สวยๆเลย
กลับไปกินไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาครับผมไป อันนี้เป็นตลาดน้ำวัดดอนหวายของกินเยอะแยะ โอ้กล้วยดูกล้วย ดูดิ กล้วยขนุน นี่นี่ขนุนพันธุ์อะไรเนี่ยดูดิ กล้วยขนุนมะละกอ ผมเป็นอาหารเจป่ะดู ใช่ไปดูดิ มะพร้าวมะม่วง อันนี้ขนุนนะนี่เป็นไม่ใช่ไม่ใช่อาหารเจ ไม่ใช่อาหารเจไม่ใช่ อันนี้มาฝั่งนี้ก็ ไม่ใช่ อืม ครับ ก็ส่วนมากก็จะเน้นหนักไปทางของทานของรับประทานน่ะนะเยอะนะที่ตลาดน้ำดอนหวาย วันวันนี้เป็นวันหยุดวันปิยมหาราชคนก็จะมาเยอะพอสมควร ครับ ครับผมครับผมกิมจู ขายกันเยอะ ฝั่งนี้จะเป็นตัวท่าน้ำ โอ้ ท่าน้ำก็เยอะอยู่นะ ดูดิน้ำขึ้นเยอะนะ ฝั่งนี้ดูน้ำดิ ดูดิ ดอนหวายดูป้ายมาดู อันนี้ป้ายวัดดอนหวายเนี่ย ครับ วัดดอนหวาย ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนในฝั่งโน้นแพท่าจีน ฝั่งนี้ก็เป็นแม่น้ำ ก็ใช่ โอเค ไป ลองไปหาข้าวทานเดินไป คนก็เยอะอยู่นะ คนก็มาเที่ยวเยอะนะ ระวังบันไดต่างระดับ มะม่วงแช่อิ่ม ของกินเยอะแยะ เต็มไปหมด ของกินเยอะนะ ขนม หลักๆก็จะเน้นเป็นพวกขนมของกินนะครับผม เต็มไปหมดมะม่วงก็มี ผู้คนก็มากันเยอะอยู่นะ มุมของเด็กเล่นก็มีแนวของเด็กเล่น ขนม หลักๆอันนี้ก็เป็นน้ำพริก อันนี้ ซื้ออะไรไปฝากแม่ ลูกตาล มี เนี่ยเปิ้ลมี มีเจ ฝั่งนี้ของกิน ถุงละยี่สิบบาท โอ้ ดูดูถุงละยี่สิบบาท สี่สิบบาท น้ำหมาก ลูกหมาก เนี่ยเป็นผลไม้ อันนี้กำลังปอก ของปอก โอ้ ขนุนน่ากินนะ ปลาหวาน ไม่เคยมาซื้อแล้ว ส้มโอ ทองดีทีมสยาม ทับทิมสยาม โอ้โห ไอ้ ไอ้นี่ลูกใหญ่มากเลย มะขามป้อมเห็นไหม มะขามป้อมลูกใหญ่ เมี่ยงคำ องุ่นไร้เม็ด อ๋อ องุ่นไร้เม็ด มะเฟืองจัมโบ้ ของกินเยอะนะ อันนี้ก็เป็นขนม ลูกตาล อืม โอ้โห จักรยานเข้ามาปั่นครับ เย็นๆนะจ้า ครบครบ ร้อยเก้าเก้าข้าวเหนียว เมี่ยงคำ มะพร้าวอันนี้น้ำมะพร้าว โอ้ผู้คนมาเยอะนะวันนี้วันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อะไร ขาหมูโอ้โห ขาหมู อันนี้สองร้อยห้าสิบเป็นขาหมู สองร้อยห้าสิบ อันนี้ เป็นปลา เดินดูก่อนข้างใน เมืองขาอันนี้เป็ด มูน้ำอันนี้มีน้ำ อันนี้ปลา เยอะ มะพร้าวเอามะพร้าวไหม เอาขวดหนึ่งไหม มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมยี่สิบบาท โอ้ฝั่งนี้ขาหมูทอดไร้มันสามร้อย หมูเต๊ะห่อหมกปลาช่อน ทอดกบสองร้อยโอ้ยน่ากินนะปลากายหกสิบ โอเค ปลากายหกสิบ เดินไปก่อนไป ทำกับมือพี่ก็ทำกับมือ โอเควันนี้หนมไทยเดี๋ยวพี่ก็ทำ เออใส่ไข่ อันนี้มะละกอแขกดำ นี่เป็นขนม หลักๆก็จะเป็นของกินนะเต็มไปหมดเลยเลย ก่อน อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยเขียวเสวยที่เราปลูกนะจ๊ะ เขียวเสวยมันกุนสีโอ้ครับผม อืม ก็จะเป็นพวกของกิน กล่องละห้าสิบ อันนี้เป็นปลาทูนึ่ง อันนี้เป็นปลาทูนึ่งนะฝั่งนี้ดูได้เห็นปะ น่ากินนะปลาทูนึ่งฝั่งนี้ นี่ กระท้อนแช่อิ่ม เห็นไหมปลาถังนี้ ห้าสิบบาทนี่กินเป็นไหมมันมันจะไม่มีก้างเลยนะ เออแกงส้มปลา นี่ปลาทูเค็ม เออเดี๋ยวค่อยซื้อ อันนี้กบ สองร้อย มีเป็ด กบหมู
ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวมีพี่ด้านในเลยจ้ะขาหมูชิมก่อนได้นะคะ
โอเค ครับ อ๋อขาหมูขาหมูอันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะมีก๋วยเตี๋ยว ชิมก่อนได้จ้ะพี่ชิมเลยจ้า
อ๋อเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เปิ้ล
ขาหมูทอดจ้ะชิมเลยจ้ะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยพี่จิ้มเลยจ้ะ
เปิ้ลเปิ้ลเอาไม้ออกให้หน่อยดิ
ตักข้าวทานก๋วยเตี๋ยวด้านในก่อนได้ค่ะ
ลองดูดิลองดูก่อนลองลองดูก่อนว่าเป็นยังไง ก็บอกขาหมูทอด
ข้าวก๋วยเตี๋ยวด้านในเลยนะคะ
ลองชิมเขาบอกว่าให้ชิม
ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวด้านในริมน้ำเลยจ้ะพี่อาหารตามสั่งมีจ้า
อืม
ผัดพริกผัดกะเพราข้าวผัดแกงส้มต้มยำมีจ้าด้านในเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอร่อยอยู่ใช้ได้อยู่
ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวด้านในก่อนได้จ้ะ
อันนี้กาแฟ อืม อืมขนม อืม มะนาว หมูทอด
ใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการทางสายตา
ปลา
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
อืม
ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย
อันนั้นอะไร
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง
โอ้ เดี๋ยวค่อยเอา ขวดยี่สิบค่อยเอา
สวัสดีค่ะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการทางสายตา
แล้วเปิ้ลจะกินได้ไหมเนี่ยเป็นไม่มีอาหารเจ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
อันนี้หน่อไม้
สวัสดีค่ะ
นี่หน่อไม้
ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการทางสายตา
อันนี้หน่อไม้ โลห้าสิบ กับพริกเจด้วย
เท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย
เดี๋ยวค่อยเอา ไปกิน อืม
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวค่อยมาเอา
ขอบคุณค่ะ
เออค่อยไปเอา
สวัสดีค่ะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริม
อืม ขนมน่ากิน ขนม โอ้นี่ อาหารไทยเจด้วย ขนมชุบ ปลาหมึก ปลาหมึก นี่มันต้องต้มอย่างนี้เจเอาไปกินเนี่ยเนี่ยซื้อกิน
ด้านนี้จ้าอิ่มบุญ
อ๋อ
หนึ่งครั้งนะครับ
อ๋อทานข้างในได้ใช่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าใส่ถุง
ข้าวราดเป็นถ้วยได้ครับ
อ๋อเขารับเป็นถ้วย ไม่มีที่อ๋อไม่มีที่ให้นั่ง ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะเนี่ยก็น่าทานนะ ปอเปี๊ยะโอ้ ทางเดิน ไม่ไหวแล้ว ไหนไม่เอา พอแล้วกลับเถอะคนเยอะ คนแน่นเยอะมากเลย คนแน่น เดินไปไม่ได้แล้วนะ ก็นี่ไงก็ก็ใส่จานไปกินขนมผมเอาเอาคนอันนั้นด้วย
ใส่ถ้วยไปทานที่รถที่เรือได้ครับ
ใส่ถ้วย
ราดข้าวนะครับ
อาราดข้าวได้
กี่ถ้วยจ้า
ก็เพื่อนกินเดี๋ยวผมไปสั่ง
กี่ถ้วยครับ
เพื่อนจะกินเจผมจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
นี่ไง
เอาไหมล่ะ เออก็เอาสิเอาไปเลย
กี่ถ้วยจ้า ได้อะไรจ๊ะอันนี้ไม่เจจ้าในธงครับ อันนี้ต้องในธงนะครับ ในธงถึงจะเจครับ อันนี้ไม่เจนะ ทำไม่ทานเจมะพะแนงหมู
เออ พนังแพงเยอะ
นี่ไงครับ
โอเคครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
น้ำแช่เย็นหอมเย็นชื่นใจมาแล้วจ้ะ
เนี่ย อ๋อ แช่เย็นหวานเย็นชื่นใจ ป้าบอกแช่เย็นหวานเย็นชื่นใจ
จ้ามาจากสวนจ้ะ
อ๋อมาจากสวนเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้น้ำน้ำขึ้นเยอะไหมป้า
น้ำเยอะนะตอนเช้า
ตอนเช้าอันนี้ลงแล้วใช่ไหมครับ
ลงแล้ว
อ๋ออันนี้
แปดโมงเป็นเข่าในตลาดอ่ะ
อ๋อ นี่น้ำมันลงแล้ว โอ้ดูยายคนนั้นพายเรือดูดิ
ยามมะพร้าวแช่เย็น
ครับ ตรงท่าเรือวัดดอนหวายนะครับ เห็นทางป้าคนขายของเขาบอกว่าตอนนี้น้ำมันลงแล้ว ไปทางฝั่งโน้นก็จะเป็นลงไปทางอ่าวปากไทยนะฮะคุณแม่ ขายก็ถือว่าน้ำลงนะ บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะ อ๋อ แล้วฝั่งนู้นก็จะข้ามมาก็จะฝั่งนู้นเขาจะข้ามมานะข้ามยังไง ข้ามด้วยเรือ
สะพานข้ามแม่น้ำในขิงอ่ะ
ไปไปข้ามวัดไร่ขิงนู่นเลยเหรอ
แต่ก่อนข้ามไม่ถึงเลยไม่มีสะพานแล้วมาตรงเนี้ย รัฐบาลเขามาทำสะพานข้ามน้ำตรงวัดทรงคะนอง
วัดทรงทองก็ทำแล้วใช่ไหมครับ
ทำแล้ว
อ๋อ
แล้วก่อนต้องอ้อมไปได้ขิงนะคุณจะข้ามฝั่ง
โอ้ ไปไร่ขิงก็ไกลเนาะ
ไม่รู้จะวิ่งกี่สิบโลกี่เมตรกี่อะไรก็ไม่ต้องวิ่ง
อ๋อ ตรงนี้วัดทรงทองเขามีสะพานข้ามแล้ว
ถ้าคุณไม่วิ่งไปคุณก็ไม่ได้ข้าม
อ๋อ แล้วปีนี้น้ำเยอะไหม
ปีนี้น้ำไม่ทางนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
มะนาวถุงเท่าไหร่เนี่ย
ถุงละสามสิบลูกละสามบาทอ่ะ
ลูกละสามบาท มะนาวแพงเหรอตอนเนี้ย
ใช่ค่ะมะนาวโลหกสิบ
โอ้ แต่หมากลูกละบาทเองนะ
หมากถูกที่ไปที่สวนที่สวนโลละบาทไม่ใช่โลลูกละบาทนะโลละหนึ่งบาท
โลละหนึ่งบาท
ใช่
แต่ทำไมมาขายลูกละบาท
เอาเขาเขาเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเขาสิ
อ๋อ
เออแล้วก็จะได้ขายของเอากำไรเหรอ
<laughs>
ที่สวนโลละบาท
เออพี่ก็ขายอันนี้ก็คือปริมาณน้ำนะ น้ำมันลงแล้ว เออ โอเค อยู่อยู่แถวนี้เลยใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ยายคนนั้นพายเรือ โอ้ น่าสงสารนะน่ะ ครับเป็นแม่น้ำท่าจีนอยู่ตรงท่าน้ำวัดดอนหวาย อำเภอตำบลบางกระทึก อำเภอ นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจะใช่นะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศ ทางโน้นแหละครับ ชมบรรยากาศท่าน้ำ พายเรือขายของคนก็เยอะอยู่นะวันเนี้ยคนก็มาเที่ยวพอดีเป็นวันหยุดนะ วันหยุดปิยะยี่สิบสาม ตุลาสองห้าหกแปด ก็เวลานี้ก็บ่ายโมงแล้วคนก็มาเที่ยวพักผ่อนกันนะก็เลยแวะมา ครับให้ชมบรรยากาศฝั่งตรงข้ามโน่นเขาบอกว่าเมื่อกี้ยายคนนั้นบอกเวลาคนจะข้ามต้องไปข้ามโน่นสะพานวัดไร่ขิงตอนนี้มีสะพานวัดทรงคนองแล้วข้ามตรงนี้ใกล้โอเคนะครับ เตย YouTube นำมาให้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับ อี พี นี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านอาหาร ตรงท่าเรือคนเขาก็มาเยอะอยู่นะมาทานอาหารทานอะไรกันก็เต็มอยู่วันนี้ ผู้แรงงานก็แวะเข้ามาทานตรงนี้ด้วยสั่งอาหารได้รออยู่ ก็มีคนละครึ่งด้วยนะมีเป๋าตังค์เนี่ยคนละครึ่งเป๋าตังค์ ครับโอเคครับ ได้อยู่ ครับ ครับแวะมาไหว้พระ วัดกลางคูเวียงนะครับ ก็ไหว้พระให้ดอกไม้อยู่ไหนเนี่ย ดอกไม้ธูปเทียน ไหว้พระวัดกลางคูเวียงเบี้ยแก้ เนี่ยเบี้ย เดินไปนู่นกันได้ไปดูท่าน้ำก่อน เพราะองค์ใหญ่ เบี้ยแก้ตรงท่าน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น ใช่ ก็ตอนนี้น้ำมันขึ้นไง วัดกลางคูเวียงฮะ เงียบสงบ ยินดีต้อนรับ ช่วงนี้น้ำขึ้น เนี่ยกั้นไว้อยู่ หม้อใหญ่ เป็นตลาดน้ำนะครับ โอ้ไปได้ไหมเนี่ย โอ้เปิ้ลเดินไม่ได้น้ำขึ้น เพราะตรงนี้ไม่มีกระสอบ ไปไม่ได้แล้ว เนี่ย โอ้ต้องไปตลาดต้องไปฝั่งทางนู้น ต้องไปฝั่งทางนู้นเปียกแน่รองเท้าเปียก ใช่โอ้น้ำขึ้นเยอะเลย นี่เปียกแน่เพราะว่าน้ำขึ้นกระสอบไม่มีไป กลับ ใช่ ต้องไปฝั่งของแสดงคนก็ลงท่านู้นแน่ๆเลยนู่นท่านู้นไปท่านู้น ไปฝั่งทางนู้น เรามาผิดท่า นี่มาทางนี้ นี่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  เออเนี่ยวัดกลางคูเวียงมาทางนี้ครับพามาเที่ยววัดนะฮะ วัดกลางคูเวียงเนี่ยของขายอยู่ฝั่งนี้ รถจอดฝั่งโน้นเรามาฝั่งทางนี้ เนี่ย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยงามดิ นี่ไง ต้องมาฝั่งทางนี้ลองไปดูท่าน้ำน้ำมันขึ้น โอ้มีผลไม้ขายด้วยตรงนี้
ซื้อได้นะคะ
ครับผ มโอ้น้ำขึ้นเยอะนะครับเนี่ย
ใช่เนี่ยแม่ค้าเลยต้องยกขึ้นมาหมดเนี่ย
เออน้ำขึ้นไป
นี่มาลงแล้วนะคะ นี่เริ่มลง
โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยดูดิ
วันนี้เยอะมาก ไม่เคยเป็นเลยไม่ปกติเราจะขายได้ข้างล่าง
<laughs> เอ๊ะวันนี้รถเข้ามาเยอะเขามาอะไรมาทานอาหาร
มีคาเฟ่ค่ะ
อ๋อทางนู้นเป็นคาเฟ่
มีคาเฟ่ต้องนั่งเรือไป
อ๋อคาเฟ่โอเคโอเค
ชิมได้นะคะเราทำใหม่ๆค่ะผลไม้ก็มีนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมาก
ไม่แพงนะคะ
ใช่ใช่ครับพอดีไปวัดดอนหวายมาแล้ว
อ๋อมาช่วยซื้อหน่อยเหรอคะ
เออดอนหวาย <laughs> ซื้อมาเต็มรถเลย โอเคครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดี ครับ ก็เป็นวัดกลางคูเวียงเดี๋ยวไปไหว้พระไหว้พระ ถวายสังฆทานโอ้ฝั่งนู้นเป็นคาเฟ่ โอ้ต้องนั่งเรือข้ามไปมีหน้าคนก็เลยเยอะ นั่งข้ามไปฝั่งทางนู้น นั่งเรือข้ามไปทางลานนู้น มีหน้าวันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยวันนี้ ไปไหว้เบี้ยแก้นะมาไหว้พระเบี้ยแก้ ไหว้พระเบี้ยแก้ วัดกลางคูเวียง ครับ ก็พามาเที่ยวชมเป็นอีกวัดหนึ่งที่ดูเงียบสงบนะครับ ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานะ ตามกำลังศรัทธาของเรา นะครับ เพื่อบำรุง ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนานะครับ ก็ ไม่ได้ว่ากันนะครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้ฝั่งนี้เป็นรูปนิมิต ตัวนี้จะเป็นรูปนิมิตองค์ใหญ่ เนี่ย รูปนิมิตองค์ใหญ่มากฮะเนี่ยรูปนิมิตองค์ใหญ่เห็นนะสาธุสาธุ นี่ทองอยู่ไหนทองมา เออปิดทองปิดทองใช่ ปิดทอง ปิดทองฝังรูปนิมิต รูป องค์ใหญ่ ครับอันนี้ปิดทองรอยพระพุทธบาทครับผม ปิดทองรอยพระพุทธบาท ปิดทองครับอันนี้ก็ ตีของเอาเลิกเอาชัยครับผม โอเคครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามช่องเตย YouTube พาเที่ยวชม ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับก็เดินทางมาที่โรงเจนะ อันนี้ไหว้ขอพรท่านพระจินเจเนี่ยตรงนี้เป็นพระ โพธิสัตว์โอ้ยมีนกด้วยดูดิเห็นไหมเนี่ย มีนกเห็นไหมมีนกด้วยโสใส บรรยากาศห้องมีสีสุขโรงเจใหญ่ โรงเจใหญ่
ไม่ได้ใส่สีขาวเราเข้าได้เหรอ
ได้ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เราอยู่ที่ใจเรา เข้าห้องน้ำแล้วเราไปตรงนี้ เข้าห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำ
นี่ฝั่งนี้เนี่ยที่คนเดินไป ไปไปเข้าไป
ไปห้องน้ำ
บรรยากาศก็ทำดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวดิ
อยู่เย็นดีนอน
อืม
นั่งนอนแบบไม่หลับ
เนี่ยทางบรรยากาศเนี่ยต้นไผ่อยากได้ต้นไผ่ไปปลูก
คุณปลูกอันนี้ยังเอาหุ่นอะไรที่คุณบอก
ดูต้นไผ่เดินไหมเนี่ย ปลูกมันร่มเย็นดีนะต้นไผ่เห็นนะ ใช่ต้นเล็กๆโพธิสัตว์
ใบมันก็อ้วนอยู่นะ
ใช่นี่ต้นนี้เห็นไหมสวยนี่ดอกเนี้ย ที่บ้านอ่ะนี่นี่ต้นนี้
มันใบเดียวกันไหมใบเดียวกับของแม่ไหม
เดียวกัน อันเดียวกัน
เออทำไมของเปิ้ลยังไม่ออกเมื่อก่อนมันออกแล้ว
แล้วเราก็ แล้วเราก็ทำเป็นร้านอย่างเงี้ยเอาไม้ไผ่นี่เขาเอาไม้ไผ่นี่มาทำเป็นร้านขึ้นไง ดูสวยนะบรรยากาศร่มรื่นครับ ที่โรงเจ
อืม
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวพาไปไหว้นะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับผม ไหว้พระขอพรที่โรงเจนะวันนี้มาขอพรโรงเจ จุดแล้วก็เพื่อที่จะเอาที่เผากระดาษ ลงในนี้นะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุเจ้ากรรมนายเวรมา โอเค อันนี้เป็นโรงเจ ทานใหญ่ โรงทาน ปกติเขาจะมีเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเราไม่มีเคาะ ตรงนี้เรามาข้างในจะเป็นไหว้ข้างในแล้วเรากลับเราก็ไปซื้อธูปตรงนู้น มาซื้อธูปได้เนี่ยก็มีน้ำ เอาน้ำไหมเอาน้ำมาจะแก้วขอน้ำ เอาน้ำอะไรมาแก้วหนึ่ง เก๊กฮวยเป่าฮื้อ ขอพรที่โรงเจนะครับโรงเจอย่างนี้อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะโรงเจ เป่าเต็ก เก๊กเต็งนะโรงเจเป่าเก๊กเต็ง แล้วค่อยซื้อธูปกลับไปบ้าน